มาเด้อพี่น้อง ไส้กรอกแซ่บๆ หอมๆ รสชาติแซ่บนัว แซ่บอีสาน กินกับผักสดๆ ขิงอ่อนๆ อร่อยมาก มาเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้มาแซ่บๆ จ้าป้ากวางกินไส้กรอก สีสันน่ารับประทานแท้แกเอ้ย ไส้กรอกอบหม้อลมไฟจ้ะพี่น้อง เหลืองๆ จ้าๆ แซ่บๆ คักๆ พี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ ด้วยกัน ผักก็จะมีขิงจ้ะ ขิงสด ขิงอ่อน ขิงสดพี่น้อง ขิงเยอะมาก แล้วก็จะมีแตงกวานะจ๊ะ มีหอม แล้วก็จะมีผักชีเลือดเนี่ย เป็นผักของไส้กรอกล้วนๆ เลยจ้ะ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องจ๋า นี่ อันใหญ่ค่ะ อันใหญ่ อันใหญ่มาก ร้อนๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บ ขิงเนี่ยเข้ากันคึบ กำลังดีจ้ะพี่น้อง รสชาติกำลังดี อันนี้ไม่มีวุ้นเส้นนะคะ ไม่เปรี้ยว อร่อยมาก พริกสดๆ แซ่บมาก อันเนี้ยป้ากวางได้มาจากใน Facebook นะจ๊ะ มีน้องคนไทยเขาขายอยู่ใน Facebook ที่สวีเดนเนาะจ๊ะเนาะ แต่น้องไม่ได้ทำทุกวันนะจ๊ะ น้องจะมีเปิดรับออเดอร์จ้ะ จะได้กินกันเป็นช่วงๆจ้ะของอร่อยต้องรอ ใครสนใจนะคะป้ากวางจะขึ้นเฟซให้หน้าจอเด้อจ้ะเด้อ ทักน้องเขาไปจ้ะ น้องอีฟ อร่อยสุดๆ ถึงว่าน้องเขาขายดีนะจ๊ะในสวีเดนขายดีมาก ใส่กระเทียมเยอะมาก แซ่บพี่น้องจ๋า หอม อร่อยมัน ขิงมาแบบกระต่อนม่อนแม่นจ้ะ ป้ากวางหั่นขิงแล้วก็แช่ตู้เย็นจ้ะพี่น้อง สุดยอดมาก อร่อย ตอนสมัยเด็กน้อยป้ากวางเรียนมัธยมอยู่โรงเรียนสาพระขมาดไพรเนาะ เอ้ย สาพระพิทยาคม สาพระขมาดไพรมันเป็นหมู่บ้าน สาพระพิทยาคมอยู่พระทองคำเนาะจ้ะ จังหวัดนครราชสีมา สมัยก่อนแกเคยทันเหรียญบาทไหม ใช้เงินเหรียญบาทจ้ะ แม่ให้ตังค์ไปโรงเรียนวันละ 10 บาท ตอนนั้นเรียนอยู่ ม.1 จ้ะพี่น้อง จากหมู่บ้านไปโรงเรียน ก็อยู่ที่หมู่บ้านพระทองคำนะคะ ก็ขึ้นรถโดยสารไหมหรอ ไปโรงเรียน เมื่อก่อนเขาก็มีผูกรถโดยสารเนาะค่ะ เสียไปหลายปี แต่แม่ของป้ากวางไม่มีเงินจ้ะ ก็ให้ลูกไปโรงเรียนวันละ 10 บาท ค่ารถไปกลับก็ไป 2 บาท กลับ 2 บาท ไปกลับ 4 บาทจ้ะพี่น้อง 10 บาทได้อะไรเบิ่งแกดูเด้อ ป้ากวางสิเล่าให้ฟังตอนน้อยๆ สมัยใช้เงินเหรียญบาทจ้ะ หมดไปแล้ว 4 บาทค่ารถ ห่อข้าวไปกินข้าวเปล่านะคะ แล้วก็ไปซื้อส้มตำจ้ะ ไปซื้อส้มตำแม่บ้านที่เขาขายที่โรงเรียนเนาะค่ะ ส้มตำถุงละ 1 บาท แล้วก็ซื้อขนมอีก 1 บาท ขนมเต้าส่วนนะคะ เป็นขนมถุงน่ะ กัดตูดดูดน่ะจ้ะ อีก 1 บาท ก็เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ 2 4 6 บาทแล้ว ทีนี้ก็เหลือตังค์อีกประมาณ 4 บาท ค่ารถไปกลับ 4 บาท ซื้อส้มตำ 1 บาท ขนมเต้าส่วนอีก 1 บาท เป็น 6 บาท ก็เหลือ 4 บาทเอ้ย 4 บาท เวลาไปโรงเรียนก็เดินไปโรงเรียนจ้ะ จากท่ารถเดินไปโรงเรียนอีก 1 กิโลเมตรเนาะจ้ะเนาะ ก็ไม่ต้องเสียค่าสามล้อ ก็เดินเอาจ้ะ เหลือตังค์ 4 บาท ก็ขากลับจากโรงเรียนก็ซื้อไส้กรอกนี่เด็กเอ้ย ไส้กรอกเขาขายที่ศาลารอรถ ก็ซื้อไส้กรอกกิน 3 บาท ก็ได้หลายอันอยู่จ้ะ เขาขายอันละบาทเนาะ แท่งยาวๆ ใหญ่ๆ ไหมหรอ แล้วก็เหลือตังค์กลับบ้านไปใส่ออมสินบาทหนึ่ง เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ ตอนน้อยๆ น่ะ เงิน 10 บาทไปโรงเรียนได้จ้ะพี่น้อง กินทุกวันไส้กรอกหลังเลิกเรียนจ้ะ ชอบมาก อันใหญ่คัก <laughs> พอจบจาก ม.3 ก็เข้ากรุงเทพเลยจ้ะพี่น้อง ไปทำงานโรงงานจ้ะ ป้ากวางอะ ทำงานโรงงานตั้งแต่อายุ 15 ทำงานโรงงานก็มีแฟนแต่อายุเด็กน้อยค่ะ ตอนเด็กน้อยก็ยังไม่ค่อยมีความคิดความอ่านเท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะ มีครอบครัวตั้งแต่เด็กน้อย ไปๆ มาๆ ก็เข้ากันไม่ได้เนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยแต่เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลิกรากันไปค่ะเอ้ย ป้ากวางก็ไปหาทำงานสารพัด ทำงานทุกอย่าง เป็นซงเป็นเซลส์ก็เป็น ทำงานโรงงาน เป็นเซลส์ขายคอร์สการศึกษา ไปทำงานร้านอาหารอยู่จตุจักร ไปทำงานนวด ไปต่างประเทศ ไปมาเลเซีย ไปบรูไน พี่น้องจ๋า ชีวิตป้ากวางนี่ก็คือแบบว่า เดินสายตลอดค่ะ คันจะมาได้สามีคนนี้ก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตจะหาคู่พี่น้อง <laughs> ก็เลยเจอกันเลย มาอยู่สวีเดนก็ยังทำงานพี่น้องจ๋า ชีวิตทำงานตลอดจ้ะ เป็นคนที่ชอบทำงานชอบหาเงินด้วยตัวเอง หาเงินด้วยลำแข้งเจ้าของมันภูมิใจเด้พี่น้องเนาะ สามีก็คอยช่วยคอยซัพพอร์ตค่ะ แต่ว่าตัวเราเองทำงานด้วยมีเงินเดือนด้วย สุดยอด โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง ไม่ไหวแล้วจ้ะ กินไปสามไม้พี่น้องจ้ะ สามไม้ครึ่งอิ่ม อาดลาด ไปอาดลาดแล้ว เหลืออันใหญ่โพดจ้ะ กินไม่หมด อันนี้เอาไว้กินรอบเย็นรอบดึก <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้ากวางสาวไทยในต่างแดนเด้อจ้าเด้อ หากผิดพลาดประการใดป้ากวางขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ